ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ice Zone ครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ เป็นวันหยุด แต่ว่า วันนี้ผมตั้งใจว่าผมจะ อยู่เคลียร์งานที่ห้อง แล้วก็ตั้งใจว่าจะทำความสะอาดห้องด้วย นี่เป็นมื้อเช้าวันนี้ครับ นม กล้วย ไข่ต้ม3ฟอง หลังจากที่เราเหนื่อยมาทั้งอาทิตย์แล้วนะครับ ก็วันเสาร์ก็มาเหนื่อยกันต่อ <laughs> นั่งทำงานต่อ <sighs> ยังร้อนอยู่เลยอ่ะ ร้อนเกิน นี่เป็นหมอนนะครับ หมอนนี่ ตอนนี้ก็ครบแล้วนะครับ 5ชิ้น
วันนี้เหมือนจะสุก
เดี๋ยวรอมาส่งเพิ่มเดี๋ยวผมมาแกะดูต่อนะ
วันนี้เหมือนจะสุกกว่ารอบที่แล้ว
นี่มาเลือกแว่นนะครับ
你问一声啊，给谁看一下啊？
这个好了吗？
这可以，可以，可以。
好看对吗？โอเค เขาลดราคาให้ผมด้วยแหละ อันนี้เป็นร้านแว่นที่อยู่ในมหาลัยนะครับ เนี่ยมันจะมีหลายราคา ผมเลือกแบบอันนี้ไป เขาบอกอายีบอกว่าอันนี้ดี แต่ผมลองแปลแล้วเหมือนกับว่าเป็นกรองแสงสีฟ้าค่าสายตาแล้วก็ อะไรนะ มันบางประมาณนี้มั้ง แว่นก็จะขายอย่างนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็อันละ70หยวน แต่ก็มีหลายราคาครับ มี70หยวน มี200หยวน 230หยวน 170หยวน มันก็มีหลายเรทให้เราเลือก แต่ผมก็เลือกแบบธรรมดาไป เพราะว่าผมอะเดิมทีก็ไม่ค่อยได้ใส่แว่นเท่าไหร่ละ อันนี้ก็เป็นร้านแว่นที่อยู่ในมหาลัยนะครับ ก็จะได้ราคาเป็นราคานักศึกษาเลย นะอยู่บอกว่าเขาลดให้อีกหน่อยนึงก็ดีครับ ก็จาก 230 หยวนเหลือ 200 หยวนนะครับ เพราะว่าอยู่ที่เราเลือกเลนส์ด้วยนะครับ แต่ผมเลือกเลนส์เป็นเลนส์ตัวนี้ไป แล้วก็ค่ากรอบแว่นอีก 70 หยวนนะครับ ก็เป็นราคาปกติก็ 230 หยวนแต่ว่าอาอยู่ลดให้เหลือ 200 หยวน อันนี้ก็ได้แว่นมาแล้วนะครับ ก็ ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ ก็ถ้ามันจะแบบวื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 บนิดนึง แต่ก็เดี๋ยวก็คงชินมั้ง เวลาฝนตกเนี่ยมันแฉะ ผมต้องถอดออกไปปั่นแห้งอีก เนี่ยครับ เปียกฝนอีกแล้ววันนี้ ช่วงนี้คืออากาศแบบ ทั้งหนาวทั้งฝน เดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาว มีมันก็ช่วยได้เยอะนะ แต่เวลาฝนตกก็อย่างนี้แหละ ก็ต้องคอยเอามาตากหรือเอามาปั่น จริงๆสายตาผมไม่ได้มีปัญหาเยอะนะครับ แต่มันก็ มีหน่อยนึงอ่ะแบบจำไม่ได้แล้วข้างไหน 101กับ50นี่แหละ ตอนมาที่ไทยก็101กับ50มาที่จีนก็เขาก็บอกว่า101กับ50เหมือนกัน ก็ใส่ไว้เผื่อมันจะแบบจะได้ไม่แย่ไปกว่านี้ เวลาเรียน เวลาเขียน เวลาทำการบ้าน หรือแบบเวลาต้องเพ่งจอ หรือนั่งตัดคลิปอะไรเงี้ยครับ ก็ ใส่ไว้ ช่วงนี้ผมคัดตัวจีนแบบนี้นะครับ คือผมจะคัดครั้งละ10คำ สมมติว่าผมก็ขึ้นแบบว่าคำนี้1บรรทัดไว้ก่อน แล้วก็1บรรทัดไว้ ก็ทำแบบนี้ครับ 10คำก็ แบบว่าบรรทัดก็ขึ้นไว้ก่อนแบบคำละ1บรรทัดใช่ไหมครับ ครบ10คำ แล้วก็ ตอนว่างผมก็จะมาคัดเพิ่มนะครับ แบบคำละแถว2แถวแล้วแต่เราว่างตอนไหนแบบ ก่อนไปออกกำลังกาย หรือตอนตื่นมาตอนเช้าก่อนไปเรียน หรือตอนหลังพักเที่ยงก็จะมีเวลาว่างก็อาจจะมาคัดเพิ่มไปอะไรเงี้ยครับ แต่ผมก็ยังจำตัวจีนอะไรไม่ได้เยอะหรอกนะครับ แต่ก็พยายามทำไปเรื่อยๆ ทีละนิดทีละนิด อย่างน้อยก็เผื่อจะได้แบบว่าเห็นแล้ว คุ้นตาคุ้นมือบ้างอะไรเงี้ยครับ แต่ที่ผมคัดเนี่ยก็เป็นคัดแบบว่ารีบๆนะครับ ไม่ได้คัดแบบว่าคัดสวยอะไรก็เพราะว่า ก็คัดแบบว่าให้จำได้แบบเพื่อให้คุ้นเคยกับตัวจีนนั้นๆเนี่ยเผื่อจะจำได้ดีขึ้นบ้างอะไรเงี้ยครับ ไปอาบน้ำดีกว่า ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย ทุกวันนี้นะครับผมตื่นมาเนี่ย ก่อนที่ผมจะไปเรียนหรือไปข้างนอกเนี่ย สิ่งแรกที่ผมต้องดูเนี่ยก็คือต้องมาดูอุณหภูมิก่อนนะครับว่าวันนี้อุณหภูมิเท่าไหร่เพื่อจะได้แต่งตัวให้ถูกนะครับ อ้าวใส่ผิดด้านนี่ มื้อเช้าวันนี้นะครับก็มีนมแล้วก็ขนมปังช็อกโกแลตแล้วก็มีกล้วยนะครับ เมื่อกี้กินไปแล้วไม่ได้ถ่ายไว้ โอเคครับเดี๋ยวผมไปเรียนก่อนแล้วครับไปเจอกันใหม่บ๊ายบาย
Chinese. And actually there are secondary simplified Chinese, but we do not use it anymore. I'm going to show you.
วันนี้มากินเบอร์เกอร์ครับ มากับเพื่อน ผมซื้อมา 14.9 หยวนนะครับ มีเบอร์เกอร์ มีน้ำแก้วหนึ่ง แล้วก็ มีเป็นปีกไก่เล็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ice Zone ครับ ตอนนี้ผมก็เพิ่งกินข้าวเสร็จไปไม่นานนะครับ ก็มาเดินเล่นนิดหน่อย ตอนนี้ผมว่าจะไปนั่งห้องสมุดสักหน่อย แต่ว่า แวะเดินย่อยนิดนึงแล้วเดี๋ยวค่อยไปนั่ง ทำกันบ้านในห้องสมุดเหมือนเดิม มาเดินเล่นดูต้นไม้ดูอยู่แถวนี้นะครับ วันนี้อากาศดีขึ้นหน่อยมีแดดนะครับ ไม่หนาวมาก ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าทุกอย่างก็ค่อนข้างลงตัวหมดแล้วนะครับ ทั้งเรื่อง การเรียนที่พักอาหารการกินอะไรก็ลงตัวหมดแล้วนะครับ แต่ก็ เรียนหนักแหละ อย่างที่เคยบอกเลยครับว่างานเยอะเรียนเยอะ เพราะว่าตารางค่อนข้างแน่น มาได้ที่นั่งแหละ มานั่งเล่นตรง มานั่งแถวนี้นะครับ มานั่งตรงนี้แล้วก็ มีสระน้ำ มีเป็นสระน้ำข้างหน้า อากาศแบบว่ากำลังดีเลยครับร่มรื่นดี ไม่ร้อนไม่หนาวเย็นกำลังดีครับ จะหนาวก็เป็นช่วงเช้าแล้วก็ ช่วงกลางคืนนะครับที่จะหนาวเพราะว่าผมต้องขับมอเตอร์ไซค์ด้วยอะไรด้วยนะ ตอนนี้ผมก็ มาอยู่ที่ห้องสมุดนะครับ ต้องเงียบๆหน่อย ตอนนี้ก็กลับมาถึงห้องแล้วนะครับแวะไปซื้อของมานิดหน่อยเหมือนเดิมครับ ซื้อนมมา2 ขวด อันละ 3.9 หยวน วันก่อนซื้อขนมนี้มาด้วยนะ ไม่ได้ลองเลย ผมนึกไว้ว่าน่าจะเป็นเหมือนขนมมะเขือเทศของไทยอ่ะแต่แผ่นมันเป็นแผ่นแบบเลอะไรเงี้ย กลิ่นนี่คือแบบกลิ่นแบบนั้นเลย แต่ว่าแผ่นเป็นอย่างนี้ นี่ ลองกินดูนะ ใกล้เคียง คล้ายๆ แต่ไม่เหมือนซะทีเดียวนะ แค่คล้ายๆ แต่ก็อร่อยดีครับผมซื้อรวมมากับขนมหลายอย่างจำราคาไม่ได้ แต่ก็ มีแค่นี้นะ ทั้งถุงมีแค่นี้แหละที่ผมเพิ่งกินไป2 ชิ้นมั้งเนี่ยแล้วก็อันนี้วันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมก็เพิ่งกลับมาจากฟิตเนสรูทีนช่วงนี้นะผมก็เป็นแบบ ไปเรียน แล้วก็ไปฟิตเนสแล้วก็กลับบ้านก็จะเป็นวนๆอยู่อย่างเงี้ย หมดละ จัดตารางสอนก่อน ผมต้องจัดตารางสอนทุกวันนะ ตอนนี้ผมเรียนจีนเล่มนี้อยู่นะ เนื้อหาข้างในก็จะเป็นตั้งแต่พื้นฐานเลยครับตั้งแต่แบบ ตั้งแต่แบบนี้เลย เคยเห็นกันบ้างหรือเปล่าไม่แน่ใจคนที่เรียนจีนกันอยู่เรียนเล่มนี้เหมือนกันไหมครับ แต่ก็ไม่ได้เรียนแค่ในหนังสือนะครับหลาซือเขาจะมีแบบสารพัดไฟล์ของเขามาเองครับเอามาสอนตลอด ก็ถือว่าดีครับได้เรียนในนี้ด้วยแล้วก็จากอาจารย์ด้วยแล้วก็บางทีก็มีแบบให้ร้องเพลงด้วยกันอย่างที่เคยให้ดูคลิปก่อนหน้าครับ แล้วก็มีแบบ มีแบบเป็นแบบคล้ายๆ flashcard อะครับอาจารย์ก็เอากระดาษมาแล้วก็เขียนคำศัพท์ข้างหน้าแล้วก็ให้ทายกันอะไรเงี้ยแล้วคำข้างหลังเป็นเฉลยอะไรเงี้ยครับแบบอาจารย์เขาก็สอนสนุกดีนะครับแบบว่ามีสื่อการสอนหลากหลายรูปแบบดีก็ถือว่าโอเคเลยครับสนุกดีครับตอนเรียน โอเค เดี๋ยวผมไปอาบน้ำแล้วก็ ไปนอนแล้วครับ พรุ่งนี้ก็ต้อง ตื่นเช้าไปเรียนต่อ พรุ่งนี้มีเรียนเช้าเรียน8โมงตรงเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ice Zone ครับ Morning ครับ ตอนนี้7โมงกว่าแล้วผมกำลังจะไปเรียน ตอนนี้หนาวขึ้นอีกแล้วครับ
好，别的 other 好，来，for example，我的宿舍，
我的宿舍
我的宿舍。
ตอนนี้ก็เป็นเวลา5ทุ่มกว่าแล้วครับตอนนี้ผมยังนั่งทำการบ้านอยู่เลย ตอนนี้ผมเพิ่งกลับมาจากฟิตเนสใช่ไหมแล้วก็มานั่งเคลียร์การบ้าน ทั้งที่มีการบ้านนะแต่ก็ยังไปฟิตเนสก่อนเพราะว่าผมเองก็อยากไปเล่นให้สม่ำเสมอแล้วก็ได้พูดคุยกับเพื่อนที่นั่นด้วยเป็นการฝึกภาษาไปในตัวนะครับไม่ว่าจะยุ่งขนาดไหนเนี่ยผมก็มักจะแบ่งเวลาให้ไปออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอครับเพราะผมรู้สึกว่าเวลาผมไปออกกำลังกายเนี่ยจะไปตีแบดหรือออกกำลังกายรูปแบบไหนก็ตามผมมองว่า นอกจากว่าให้เรื่องสุขภาพที่ดีนะครับมันยังให้เรื่องของแบบการมีสมาธิหรือการโฟกัสอยู่กับตัวเองหรืออะไรเงี้ยครับมันช่วยในหลายๆเรื่องมากกว่าแค่เรื่องสุขภาพที่ดีหรือร่างกายที่ดีนะครับแต่ถ้าช่วงไหนเหนื่อยหรือยุ่งจริงๆไม่สามารถแบบ แบ่งเวลาไปได้ก็ จะพักไปก่อนนะครับแล้วค่อยกลับมาใหม่นะครับก็พยายามจะไม่ทิ้งไปนานๆนะครับผมก็รู้สึกขอบคุณตัวเองนะครับที่ยังคงมีวินัยให้กับเรื่องนี้เสมอมานะครับเดี๋ยวผมทำการบ้านต่อแล้วยังมีการบ้านอีกเยอะที่ต้องทำต้องส่งพรุ่งนี้ด้วย2วิชาเลยครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายเจ๊เจียน
ประโยคเขาว่าไง
前面前面那个人是我的同学ก็คือว่า
อืม
คนด้านหน้าตรงนั้นเนี่ยคือเพื่อนร่วมห้องของฉันเอง
ใช่ถูกต้องคนด้านหน้า คนนั้น คือเพื่อนร่วมห้องของฉัน
ช่วงนี้อากาศคือแบบเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวทุกวันเลยครับเมืองที่ผมอยู่เนี่ย ฝนตกบ่อยมากแบบอย่างเมื่อกี้ผมเล่นฟิตเนสอยู่ตอนไปก็ไม่ตกไม่อะไรนะตอนกลับตก เปียกทุกวัน แล้วผมก็ต้องลุยฝนกลับบ้าน เพราะว่า มันไม่หยุด ตอนนี้คือจะ3 ทุ่มแล้วถ้าผมรอ ผมก็คงต้องรอไปเรื่อยๆแล้วไม่ได้กลับบ้านสักทีผมก็เลยต้องลุยฝนกลับบ้านแล้วผมก็ต้องขนของ ขึ้นห้องด้วยทั้งฝนตก อะไรมันจะโอ้โอ เค ผมเพิ่งเอาไปตากแห้งได้ไม่ถึงอาทิตย์เลยครับต้องเอาไปตากใหม่อีกรอบละ โอเคกลับบ้านแล้วครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ หนาวก็หนาวฝนก็ตกแต่ผมเดินมาซื้อกล้วยนะไม่รู้มี หรือเปล่า นี่香蕉
右边吗？
1 2 3 4 5 6可以六六คือ เฉอะแฉะมากตอนนี้ก็กลับมาถึงห้องแล้วนะครับคือแฉะหมดเลยครับแต่ก็ช่วงนี้เนี่ย ซักผ้าตากผ้าอะไรก็แห้งไวหมดเลยนะครับเพราะว่าซักผ้าเดี๋ยวนี้ก็คือแบบ ซักไว้คืนนี้ใช่ไหมครับเช้ามาก็คือแห้งแล้วเพราะว่าฮีเตอร์อยู่ตรงนี้แล้วผมก็ตากผ้าใกล้ๆวันเดียวก็แห้งแล้วครับเนี่ยครับ ตรงนี้ฮีเตอร์ใช่ไหมแล้วผมก็ตากผ้าตรงเนี้ยเหมือนกับว่ามันก็อุ่นตลอดแล้วมันก็เลยแห้งไว ไข่ไก่ก็หมด ผมซื้อกล้วยนี้มา6ลูก แสงมันแปลกๆป่ะผมเปิดไฟโต๊ะหนังสือ 8.40 หยวน ไม่รู้กล้วยสายพันธุ์อะไร วันนี้หอผมเขาดับไฟนะครับ ตั้งแต่6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นเลย ผมต้องเดินลงบันไดเป็น10ชั้นเลย ก็คลิปนี้นะครับ พามาดูกิจวัตรประจำวันของผมเหมือนเดิมนะครับ ชีวิตนักเรียนช่วงนี้ก็ประมาณนี้แหละนะ ต้องไปเรียนต้องจัดการเวลาตัวเองตลอดเวลา และในคลิปเนี่ยผมได้พูดถึงเรื่องการมีวินัยไว้อย่างหนึ่ง ก็อยากจะบอกว่าผมรู้สึกขอบคุณตัวเองมากๆนะครับ ที่ยังรักษาวินัยเรื่องการออกกำลังกายหรือการเรียนของตัวเองได้อยู่ บางวันเหนื่อย บางวันขี้เกียจ แต่ผมก็ยังกลับมาทำมันเสมอ และผมก็อยากให้ทุกคนลองขอบคุณตัวเองด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกกำลังกาย การทำงาน การเรียน การคุมอาหาร การตื่นเช้า การดูแลตัวเอง หรือการฝึกอะไรก็ตามที่คุณทำมันอย่างสม่ำเสมอ ผมมั่นใจนะครับว่าวินัยกับเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย มันให้ผลลัพธ์เสมอ อาจจะไม่เห็นวันนี้แต่อีกไม่นานคุณจะเห็นมันแน่นอนครับ ผมเคยพูดไปตั้งแต่คลิปแรกว่าสิ่งที่ยากที่สุดก็คือการลงมือทำใช่ไหมครับ และสิ่งที่ยากยิ่งกว่าการลงมือทำเนี่ยก็คือการมีวินัยทำมันต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้คุณยังรักษาวินัยของตัวเองได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม ก็อย่าลืมขอบคุณตัวเองนะครับ คุณเก่งมากๆแล้วนะครับ ถึงจะแบบมีวันที่พักบ้างก็ไม่เป็นไร เพราะว่าคุณยังกลับมาทำมันต่อ เวลาที่เราได้รับสิ่งดีๆจากคนอื่นเนี่ยเราก็จะขอบคุณเขาใช่ไหมครับ ตอนนี้คุณกำลังให้สิ่งดีๆกับตัวคุณเองอยู่เหมือนกัน ก็อย่าลืมขอบคุณตัวเองด้วยนะครับ วันนี้ช่อง Ice Zone ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย